สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับเป็นงานของค่าย ดับเบิลยู แซด Studio นะจากที่ดูชื่อคลิปก็คงจะดูอยู่แล้วนะครับว่ามันคือตัวอะไรนะตัวนี้นะครับเป็นมาสคอตของอาจารย์โทริยาม่านะครับซึ่งเป็น ToriRobot นะครับเป็นงานเรซินที่ปั้นโดยค่าย ดับเบิลยู แซด Studio นะ ค่าย ดับเบิลยู แซด Studio นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะถ้าทุกท่านจำได้นะถ้ายังจำได้อยู่นะเป็น ฉากของปู่โกฮังนะที่อุ้มโกฮังอยู่ด้านหลังแล้วก็เป็นฉากที่มีน้ำมีต้นไม้มีปลา มีลิงมีอะไรอย่างนี้นะเออถ้าจำได้คือฉากนั้นเนี่ยค่ายทำออกมาได้สวยเลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นงาน ToriRobot นั่นเองนะครับซึ่งทำออกมาเป็นสองสีสองเวอร์ชันนะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันอนิเมะแล้วก็มังงะนะครับผมก็คือจะเป็นแบบสีแล้วก็แบบขาวดำนะเดี๋ยววันนี้นะครับจะแกะสองสีพร้อมกันเลยนะครับนะจะได้แบบไม่ต้องไปแยก อี พี หนึ่ง อี พี สองนะครับดู อี พี เดียวจบทุกขั้นตอนนะครับผมโอเคปะลุยกันเลย ปั๊มนี่นะครับผมเออเป็นค่าย ดับเบิลยู แซด Studio นะครับผมโอ้โหบังหน้าผมไปหมดเลยนะก็สองอ่าสองกล่องนี้นะครับผมก็เป็นสองสีนะซึ่งค่ายเนี่ยได้แจ้งผมว่าคือเขาทำสองร้อยตัวนะครับค่ายแจ้งผมว่าจำนวนตัวที่หนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยจะเป็นแบบสีนะครับผมผมก็เลยเอาเบอร์นี้มานะแปดสิบแปดนะครับแล้วก็เบอร์หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองร้อยเนี่ยจะเป็นแบบขาวดำนะครับผมนี่ก็เลยเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแกะแบบสีก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อยแกะขาวดำเนาะคืออย่างงานพวกนี้เนี่ยนะครับ limited สองร้อยตัวนะครับผม limited สองร้อยตัวเนี่ย run number ก็คืออ่าหนึ่งถึงสองร้อยนะครับไม่ได้แบบแยกสีสีหนึ่งร้อยไอ้สีสองร้อยขาวดำสองร้อยนะครับก็คือสองสีนี่รวมกันสองร้อยก็เลย run เป็นหนึ่งนะครับถึงสองร้อยอย่างที่บอกหนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองร้อยเป็นขาวดำนะซึ่งแพ็กเกจเหมือนกันทุกอย่างนะครับต่างแค่สีนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราแกะแพ็คเดียวอีกแพ็คหนึ่งแล้วก็ warp มาเป็นตัว โทรี่เลยก็ได้อ่าโอ้โห แพ็กเกจนะครับผม เฮ้ยแพ็กเกจ แพ็กเกจคือแบบว่าเป็น art box สีค่อนข้างดีนะฮะก็จะเป็นสีส้มนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเป็นสีดำนะครับก็จะเขียนตราดราก้อนบอลแซดทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นตราที่อยู่บนเสื้อของ ToriRobot นะครับผมอ่านี่ เฮ้ย มีอะไรมาให้ด้วยก็ไม่รู้นะครับเป็น ภาษาจีนนะครับซึ่งอ่านไม่ออกเหมือนกันโอเคไม่สนใจ แน่นมาก มาแล้ว นี่โอ้โห ก็เป็นแพ็คฟองน้ำสีดำนะครับผมนี่เดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าเฮ้ยโอ้โห เซ็ตเค เชี่ย มี เป็นเอ่อเรียกว่าใบ cer แล้วกันนะเออหลังๆมาชอบทำแบบนี้แต่ก็สวยดีนะครับ ดับเบิลยู แซด นะครับ แปดสิบแปดทับสองร้อย นะครับ แล้วก็เป็นตาสัญลักษณ์ โอ้มองไม่ชัดเลยเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน โอเคโอเค อ่าดูแบบนี้เลยนะครับไม่ร่วงนะก็สำหรับแพ็กเกจนะครับจะมาในลักษณะแบบนี้นะผมก็จะมีเมฆนะครับมีตัวโทรินะแล้วก็มีผ้าคาดเอวแล้วก็มีกระบองนะครับผมเอ้ย คือเจ๋งมากอ่ะนะแล้วก็เป็นใบ cer ที่ให้ดูนะโอ้ สีเงินนะครับสวยงาม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ดับเบิลยู แซด นะครับแล้วก็ แปดสิบแปดทับ สองร้อย เห็นไหมเอออ่ะเราก็เริ่มลุยกันเลยดีกว่านะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นกระบองไม่ใช่นะเป็นปากกาลืมไปนะเพราะว่าอาจารย์โทริเนี่ยเขาไม่ได้ใช้กระบองนะครับเขาใช้ปากกานะครับไว้เขียนการ์ตูนนะโอ้โหแล้วก็มีนี่ แขน robot แล้วก็ผ้าคาดเอวนะครับที่สำคัญก็คือตัวโทรินั่นเองนะงานนี้ก็คือไม่มีอะไรยากเลยนะครับนี่วางลงไปในเมฆสีทองนะครับแล้วก็ใส่แขนเข้าไปนี่ก็เป็นแบบชูแขนอยู่นะแล้วก็ใส่ผ้าคาดเอวเข้าไปโอ้เชะเอาหลุดผ้าคาดเอวเนี่ยเราต้องใส่กาวดินน้ำมันด้วยนะครับคือถ้าไม่ใส่มันก็หลุดนะฮะไม่ใช่ข้อเสียของงานนะครับคือค่ายเขาเตรียมมาให้แล้วนะคือถ้าค่ายไม่เตรียมกาวดินน้ำมันมาให้เราจะถือว่าเป็นข้อเสียของงานนะเพราะว่ามันไม่ค่อยอยู่เนาะ นี่เราให้ตามที่ค่ายใส่เข้ามาก็ เป๊ะนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมนี่เป็นแม่เหล็กนะครับแต่ว่าค่ายนะครับให้เชือกมาด้วยนะครับก็เอามาไว้ให้เรามัดนั่นแหละนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขามัดยังไงวะก็น่าจะแบบนี้ไหมเออแบบว่า คาดอะไรอย่างนี้แล้วก็มัดผมก็จะมัดแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับทุกท่านเออมันจะได้ไม่เสียเวลานะถ้าจะมัดสวยๆแล้วค่อยมัดอีกทีนึงไหนดูหน่อยสิเออก็จะประมาณนี้แหละนะครับก็ ว้าคืองานถือว่าทำออกมาลงตัวนะครับแบบว่าลงสีก็โอเคนะครับไม่ได้ดีมากแต่ก็โอเคนะครับแล้วก็การเก็บงานเนี่ยดีเลยนะเออ อืม ใครที่เก็บโทรินะครับผมบอกเลยว่าอ่าไม่ควรพลาดตัวนี้เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็คือโทริมันก็ไม่ได้ปั้นออกมาบ่อยนะครับนานๆทีแต่ละค่ายจะปั้นออกมานะครับก็เป็นตัวที่น่าเก็บไว้อะนะครับก็เป็นอาจารย์โทริยาม่า robot นะเป็นมาสคอต robot ที่เอาไปแทรกอยู่ในมังงะบ้างนะครับบางตอนนะก็จะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับนี่คืออาจารย์โทริ robot นะ ทุกท่านครับก็เกิดความผิดพลาด จากค่ายนะครับผมก็ผมไม่แกะแล้วนะครับไอตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคือเขาให้มาสองกล่องนะ number ที่มันมากกว่าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดอย่างที่บอกนะครับพอแกะมาแล้วเป็นสีทั้งหมดเลยก็เลยไม่รู้ว่ากล่องไหนเป็นสีขาวดำนะครับก็เลยเดี๋ยว วันนี้ก็รีวิวตัวสีนี้ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้ายังไงคุยกับค่ายเสร็จอาจจะเป็นอีกหนึ่งรีวิวนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมให้ทุกท่านดูรายละเอียดข้างในนะครับแล้วเราก็มาสรุปแล้วให้คะแนนกันนะครับผม อ่าโอเคครับท่านเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ ToriRobot ตัวนี้นะครับผมก็เดี๋ยวหมุนให้ดูก่อนสักรอบนึงเนาะเอ่อสำหรับ ToriRobot ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ขี่เมฆสีทองนะครับแล้วก็มีปากกานะครับผูกอยู่ด้านหลังคล้ายๆแบบว่าเป็นกระบองของโกคูนะครับผมแล้วก็ยกมือชูขึ้นอ่าแบบว่าไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมนะโอเคนะครับหมุนไปหนึ่งรอบแล้วเราก็มาดู detail แล้วก็รายละเอียดกันสักนิดหนึ่งเนาะก็สำหรับตัวโทริยาม่านะครับผมเป็น ToriRobot นะครับใน คอสใส่ชุดของโกคูนะครับผมแล้วก็มีการใส่รองเท้านะครับผมมาดูในส่วนของเมฆสีทองกันนะครับอันดับแรกก็เมฆสีทองเนี่ยนะครับก็ลงมาได้สีเหลืองแบบไม่มีมิติเลยนะครับผมก็คิดว่าทางค่ายน่าจะทำให้มีมิติได้มากกว่านี้นะครับผมอ่าสำหรับรองเท้านะครับก็ลงสีมาได้สวยแต่ผิดนิดนึงนะครับผมอยากให้ตัดเส้นในส่วนของสีรองเท้ามันจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับส่วนตัวชิ้นงานนะครับ part ด้านล่างนะครับผมเป็นงานปริ้น สาม ดี นะครับผมถ้าดูดีๆจะเห็นรอยกริดอยู่นะครับอ่าแต่ส่วนตัวชุดเนี่ยเออมันก็ออกเป็นแนวงานปั้นมือนะครับเพราะว่าในส่วนของตรงนี้เห็นไหมมันเป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัวกับ ตัวด้านบนท่อนบนกับตัวท่อนล่างนะครับผมเออก็น่าคิดนะครับแต่ว่าก็ลงสีมาได้ โอเคแหละแต่ว่าจางไปหน่อยนะสำหรับผมผมอยากให้ลงได้เข้มแล้วก็มีมิติกว่านี้เพราะว่าดูดิ สีผ้าคาดเอวมันน้ำเงินแบบตัดตัวนี้มันจางไปหน่อยนะครับส่วนตาสัญลักษณ์นะครับก็ทำออกมาได้ ใช้ได้นิดนึงคือเหมือนกับเขียนเอาอะนะฮะแต่ว่าก็โอเคแหละมันดูไกลๆมันใช้ได้อยู่เห็นไหมเออแล้วก็ในส่วนขององค์ประกอบของ robot เนี่ยถือว่าลงตัวนะครับแล้วก็จะมีอ่าเป็นปากกาของอาจารย์โทรินะครับที่คาดอยู่แล้วก็ดีหน่อยที่แบบเออทำให้แบบมีเชือกมาแบบพาดนะครับก็จะเป็นเชือกจริงๆนะครับสีน้ำตาลนะ มีพาดอยู่ตรงนี้ อืมแล้วก็เป็น หน้าของ ToriRobot นะผมนี่ก็ที่จะคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็เป็นแขน robot นะมีคีบด้วย เออ นี่แหละนะครับผมอาจารย์ ToriRobot เป็นมาสคอตของอาจารย์โทริยาม่านะครับ ที่แทรกอยู่ในมังงะนะครับ หลายๆ บางตอนนะไม่ใช่หลายๆหรอกแทรกอยู่ในมังงะบางตอนนะครับผม เออโอ้พูดติดขัดไปขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้นะฮะ <laughs> โอเค ก็จะประมาณนี้แหละนะครับทุกท่าน เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านสำหรับ ToriyamaRobot ตัวนี้นะครับผมสำหรับคะแนนเต็มสิบนะผมก็ให้ไปสัก เจ็ดจุดห้า เต็มสิบคะแนนนะครับผมก็เป็นงานที่รายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็เป็นงานที่ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับ แต่ว่าถามว่าน่าเก็บไหมสำหรับผมนะ ผมก็ว่าน่าเก็บแต่ที่ให้คะแนนน้อยก็สีเนี่ยสำหรับเสื้อของ ToriyamaRobot ตัวนี้นะครับ น่าจะลงได้ดีกว่านี้นะครับผมแล้วก็น่าจะได้เข้มแล้วก็ไล่เงาได้สวยกว่านี้นะครับแล้วในส่วนของเมฆสีทองนะครับ ผมก็เป็นสีเหลืองแบบเหลืองเลยนะครับ น่าจะทำให้มีมิติได้มากกว่านี้นะครับผมก็สำหรับคะแนนที่หักไปนะครับ ก็หักเรื่องสีแล้วกันนะครับสำหรับ คิว ซี เนี่ยมันก็ มันก็น้อยนะ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ แต่ว่าการลงสีเนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะครับในการทำงานอย่างนี้นะครับ คืองานเล็กๆเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะครับ ที่จะผิดพลาด แต่ว่ามันจะผิดในเรื่องการ คิว ซี การลงสีนะครับว่าตรงนี้เข้มตรงนี้อ่อนตรงนี้แบบว่าเลอะนิดหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็คือการ คิว ซี นั่นเองนะฮะ ก็นั่นแหละครับทุกท่านให้อะไรเนี่ยพูดอะไรเนี่ยแล้วครับ พันกันไปหมดเลยนะครับโห โอเคนะครับทุกท่านก็ให้ดูไปหมดเปลือกแล้วนะครับสำหรับงานชิ้นนี้เนาะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกท่านช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่ารัวนะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ได้เยอะ และก็รีบตัดให้เร็วที่สุดนะเพราะว่างานเข้ามาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นวันพีซดราก้อนบอลนะครับผมโอ้โห แล้วก็จะมีโจโจ้ นะครับมีเรื่องโจโจ้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นสปอนเซอร์ให้เราด้วยนะไว้ติดตามโจโจ้ผมด้วยนะเอออันนี้เป็นแบบว่าเขาจะเป็นรีวิวโจโจ้ครั้งแรกนะฮะเพราะว่าก็ดูโจโจ้แต่ว่าไม่เคยรีวิว ไม่เคยจับงานปั้นไม่เคยจับงานอะไรของโจโจ้เลยนะครับ แต่ก็มีสปอนเซอร์ส่งมาให้นะครับโอ้โหมีสปอนเซอร์ด้วยเว้ยโอเคครับนั่นไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย